มันคือการดีไซน์และการออกแบบแคมป์พักคนงาน 95 ชีวิต ไม่รวมลูก ก็ออกแบบได้สวยหรู ดูดี
นั่นไง
ភ្លើងហើយ
โอ้ ข้างนี้ออดเมียน
ออดเมียนน่ะ ออดเมียนน่ะ
กระแสก โยฮาเวมอเธอเนี่ย งานนี้ก็โย
มีสายเพลิงก็ยาไหม เออ เดี๋ยวบองมีสายสั้นอยู่ เดี๋ยวให้ใช้ก่อน
นู้นโยสายเพลิงไหนเกมอ่ะ
ใช่
ต่อแกเนี่ย ตรงเนี่ย แกก็มี
โอเค โอเค บอง เดี๋ยวโยนมาให้